สวัสดีชาวโลกชาวโลกเกษตรกับวันนี้พามาชมทุเรียนสวนทุเรียนแล้วก็สวนผสม ของบังยีดิ้งบานโอนนะครับหมู่หาอำเภอจะนะจังหวัดสงขลา ทุเรียนสิบเดือนนะครับมาแล้วตอนเท่าไหนด้านหน้านี่ก็เป็นตอนอยากใคร นี่เดือนบดนี่ก็ได้เบียร์แล้ว ตอนนี้ก็เก็บไปก็ได้เบียร์ไปมั่งแล้ว โหระพาอย่านัด นี่ครับในท้องงานกว่ากว่า มะเขือ กะเพราแดงกะเพรานี่เก็บขายทุกวันกับนี้กะเพรา นี่ครับตอนนี้ก็นำเสนอสิบเดือนได้ระหว่างยาวกับตอนนะครับสิบเดือนเหลือเชื่อ ความสูงนะครับแรกแรกว่าออกดอกก็ไม่ใช่ออกดอกแตกยอด มีการตัดแต่งกิ่งละไม้นี่
แตกเลยแตกเลย
นี่นะครับความความระยะห่างข้างล่างมีการแตกแต่งเลยแล้วก็ตัดกิ่งเล็กๆนี่เล็กๆนี่ การรดน้ำครับรอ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 บโคนนะครับ
เราไม่มาก
อ่า โอ้โหมาแลกเครือกับนี่เครือยาว อืม เนื้อที่สองงาน สองงานกว่าๆครับปลูกได้เยอะแยะ แต่มีความสุขแล้วนี่ผมรู้บางนี้มีความสุขอย่างแรงนี่เด็กว่าข่าวสวนนั้น ใช่ไหม อย่างไรเสนอเลยบางนี่ กี่ตอนทุเรียน
จีบสีจีบสี
หยิบเซตอนสองงานนะครับ ต่อไปข้างหน้าก็จำบือตัดโดหรืออะไรมันบือนี่
กาโครงการว่าตัดดู
ตัดโดนะครับ
ดูเลยตัวดู
ไหนตัดแล้ว
ไม้เลย
อ๋อ
กำลังปุ่นนี้
โหเลยดีปลีครับ นี่ไม่ต้องซื้อแล้วครับในบ้าน ก็มีเหลือขายนี่ครับออกดอกนี่ครับนี่สิบเดือนนะครับสิบเดือน ผ่อนหัวผมนะครับแต่ต่อหยอดปักเดียวเลย นี่ได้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 วันก็ได้เยอะนะครับรายเดือนลาว
อาทิตย์ละสองพัน
อาทิตย์ละสองพันครับในส่วนนี้ อาทิตย์เดียวนะครับสองพันเนี่ยนี่น้ำลังหน่อยครับ มีถูกยางนะครับเอาไปขายได้นะครับพอน้องสาวเขา น้องสาวเขาเอาไปขายขายอยู่ตลาดทุกวันครับนี่ก็ตอนดีเออ อะไรนะแตงครับหนูแตงจีนหนูแตงอะไรนะครับผมไม่รู้จักน่าจะจ่ายหนึ่งพริกดีปรีนะครับ นี่ข้าวโพดครับข้าวโพด มะนาวครับมะนาวก็มี ที่เป็นกินอยู่ในหมู่บ้านยังทั้งหมดเลยครับ มะเขือก็หลายชนิด นี่ดีปรีอาจจะเป็นดีปรีขี้นกนะครับขี้นกพันแท้ หรืออาจจะไกลๆอีกหนึ่ง โอ้โห กล้วยก็มีครับกล้วย แต่ตอนยาครับเขียวครับแสดงว่าปุ๋ยดี ครับแต่ทุเรียนแต่ละตอนครับสมบูรณ์ทุกตอนเลยหยิบเสตอนสมบูรณ์ทุกตอนนะครับ ไม่มีแกระไม่มีเกรน ดีปรีก็จมหัวแหละกัน ตอนนี้ก็ก็โอเคนะครับสวยกลางหลังมีต้นเล็กๆกัน กล้วยก็มีกับกล้วย อยากกินกล้วยกินไรนะครับ ก็ใครมาแลกงานแลกได้นะครับที่บ้านโอนนะครับมาทุกมาได้ทุกวันครับติดต่อมาได้เลยครับ สวัสดีชาวโลก